เว้า
ลุงนัท ชาแนล เด้อ ติดตามแน่เด้อ ช่องน้อยนิด ผู้ติดตามน้อยๆ
บ่ค่อยแจ้งปานใดว่าพ่อ
บ่เป็นหยัง แจ้งแล้วล่ะ ทางในหั่น จอบ่แจ้งจั่งซี้ดอก พระมา
บ่ได้ไหว้พระ
พระเนี่ย ตัวแทนพระพุทธองค์ กำลังขึ้นแล้ว พรุ่งนี้มีหนัง โอ้ย มีแชท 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 ใคร
ถึงร้านหมูจะเอาหนังแล้วนะคะ นี่คือร้านหมูที่ขาประจำเอาหนังค่ะ
8 นาทีเด้อ 8 นาที 8 นาที
นี่เขาขายผัก นี่คือร้านหมู ที่จะเอาหนังประจำนะคะ นี่คือร้านผัก กลิ่นไม่ค่อยโสภานะคะ ตลาดเนี่ย นี่คือร้านผลไม้ ร้านผลไม้ ตลาดจะเงียบเหงาหน่อยนะคะ ปกติไม่เป็นอย่างนี้นะคะ ปกติคนจะแน่นเดินไม่ได้เลย ตอนนี้จะเงียบเงียบเหงาเหงาๆ ไปหน่อยค่ะ คนจะไม่ค่อยพลุ่นพล่านเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนคนเยอะ เดินแน่นตลาดไม่มีที่จะเดินเลย ไม่โล่งอย่างนี้นะคะ นี่ยังไม่ถึงครึ่งเลย ยังไม่ถึงเสี้ยวเลย ไม่กี่ปีเอง ตลาดซบเซา เหี่ยว ได้บิลมาเพิ่ม บิลเก่าไม่รู้หายไปไหน อันนี้บิลใหม่ บิลเก่าปกติมันอยู่นี่ มันหายไปไหน
เอาไปแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเอาใหม่นะ
เอา มันมีบิลอีกบิลหนึ่งไม่ใช่เหรอพ่อ
เออ มีบิลเดียวนี่แหละ ทำไปทำมา
เอา มัน
เมื่อกี้พ่อถือลงไปแล้ว
อ๋อ ไปเพิ่ม
ไปเพิ่ม
อ๋อ เป็น 2 วันทีนี้
7,000 กว่าบาทเหมือนเดิม
อ๋อ วันอาทิตย์นั่นแหละถึงจะหมดเนาะ ส่งวันศุกร์ ส่งวันเสาร์ ส่งวันอาทิตย์
ส่งพรุ่งนี้ มะรืนนี้
วันอาทิตย์อีกวัน ก็จะหมด
วันนี้วันพฤหัส ศุกร์ พฤหัส เอ้ย ศุกร์ส่ง เสาร์ส่ง
อาทิตย์ส่ง
อาทิตย์ส่ง
ค่อยจะหมด
ค่อยจะหมด
ทีนี้วันจันทร์ก็เริ่มเอาใหม่อีก
ไล่ตี บี้เข้ามา บี้เข้ามา เดี๋ยว
วันอังคารก็เริ่มเอาใหม่อีก พุธนู่นแหละถึงจะได้ตังค์
ที่จอดไม่ได้ หาที่จอด
จอดรถจะเดินตลาดสดข้างในก่อนนะคะ หาที่จอดรถเดินตลาดสดข้างในก่อนค่ะ
หมดสิทธิ์
แน่นเอียด
หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์ละ
ไป ไปข้างในก่อน
ยังไม่ถึง 8 นาทีเลยพ่อ
จอดได้ไหม
จอดได้มั้ง หน้าร้านขาหมูเขาไม่ขาย จอดได้อยู่หรอก
ลงไหน ลงไหน ได้ 8 นาทียัง
ยัง 6 นาทีเอง
ตลาดมหาชัยนะครับผม สี่แยกตลาดมหาชัย ข้างหน้านี่ก็คือเซเว่นหน้าตลาด ผู้ใดเบิ่งตลาดมหาชัยยามมื้อคืนนะครับเด้อ เบิ่งจั่งซี้ล่ะครับ มันก็จั่งซี้ล่ะ มันก็หงอยเหงาแน่เดี๋ยวนี้ครับ มันบ่ปกติเนาะ มันบ่คือเก่าแล้วซุมื้อนี้ครับ แต่ก่อนนี่คน โอ้ ได้ย่างตำกัน เดี๋ยวนี้บ่มีไผแล้วครับ มันไปแล้วครับ ผู้หนึ่งลงตลาดแล้ว ไปแล้ว ลาวไปแล้ว มีดอนลาวไปแล้ว ตั้งแข็ง ตั้งแข็ง ตั้งแข็งไปแล้ว เตรียมพร้อมแล้ว ลาวเซียนตลาดมหาชัยเด้ครับ ลาวนะ พื้นที่เก่าลาวน่ะ เห็นลาวย่างอยู่นี่ ลาวย่างนี่ตลาดมหาชัย ลาวย่าง 20 ปีแล้ว ลาวย่างนี่ครับ 20 ปีแล้ว ตั้งแต่ลูกยังไม่เกิด คนเล็กอะ จนคนเล็กทำงานแล้ว ไปละ ไปฮอดในตลาดก็ฮู้จักลาวหมดแล้ว ผู้ใดก็ได้ครับ เห็นเจ๊น้อง เจ๊น้อง ผู้ใดก็ได้ พอลาวย่างโดน คนในตลาดเก่าๆ ฮู้จักหมดแล้วครับ เจ๊น้องมาตลาดแล้วเลยวันเนี้ย นะ เห็นหน้าครับ ลาวบ่ซื้อเจ๊ดอนแล้ว ลาวซื้อเจ๊น้อง ต่อไปลาวเข้าตลาดแล้วนะ อ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับเด้อ ให้เบิ่งกันตลาดมหาชัยยามมื้อเช้านะครับ อ่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับผม ช่องน้อยๆ กดติดตามน้อยๆ ขอบคุณล่วงหน้าหลายๆ นะครับเด้อ ครับผม ครับ ครับ ดีครับ ลุงนัท ชาแนลนะครับเด้อ ครับผม ครับ ครับ